สวัสดีค่ะ เจอกับเหินฟ้าอินดี้นะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้จะพาทุกคนมาทำเมนูตับหวานค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ทำเมนูกินอร่อยๆนะคะ เป็นกับแกล้มหรือว่าเป็นกับข้าวก็อร่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เบื่ออาหารลองมาดูเมนูตับหวานนี่ก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะ ตามเหินฟ้าอินดี้มาทำเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตับหวานก็ไม่มีอะไรเยอะค่ะทุกคนนะคะ ก็คือนำตับหมูเนี่ยนะคะ ทุกคนนะคะ มาหั่นนะคะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปรวนให้สุกประมาณ 80-90% ค่ะทุกคนนี่ค่ะนะคะ ตับหมูอย่างนี้นะคะ นี่อย่างนี้เลย ค่ะนะคะ ไปรวนประมาณ 80-90% แล้วเราค่อยมาปรุงนะคะ ค่ะ ไม่พูดเยอะค่ะ เดี๋ยวตามเหินฟ้าอินดี้มาทำพร้อมกันเลยนะคะ ทุกคนมาเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็ขออนุญาตหั่นก่อนนะคะ ทุกคน ค่ะ ขออนุญาตหั่นตับก่อนนะคะ ก่อนอื่น ค่ะ เหินฟ้าอินดี้ก็ใช้มือเลยนะคะ ใช้เป็นตับหมูนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ถ้าเป็นก้อยตับนะจะใช้เป็นตับเนื้อนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตับหวานเนี่ยก็คือมันเอามาทำให้สุกอะค่ะ ก็เลยเป็นตับหมูแทนนะคะ แต่ถ้าเป็นเนื้อเขาก็จะเป็น อีกแบบหนึ่งก็คือเขาจะเรียกว่าก้อยตับอะค่ะ ทุกคนนะคะ ก็คือแบบดิบอะค่ะนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้มาหั่นเลยนะคะ เพราะว่าเหินฟ้าอินดี้ไม่ได้หั่นไว้ค่ะ ทุกคนนะคะ ก็จะมารอหั่นให้ดูพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะ ก็หั่นตับหมูก็ประมาณพอดีคำอะค่ะ ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากค่ะทุกคน เหินฟ้าอินดี้ใช้มือนะคะ เพราะว่ามือล้างสะอาดแล้วค่ะทุกคน นะคะ นี่ค่ะ หั่นให้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะทุกคนนี่นะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะไปรวนนะคะ ให้สุกแล้วค่อยมาปรุงนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยนึงนะคะ ถ้ากินเยอะก็ทำเยอะหน่อยค่ะอันนี้กินประมาณคนหรือว่า2คนค่ะทุกคน นะคะ ตับหวานแซ่บๆเลยค่ะทุกคนอร่อยๆเลยค่ะจัดจ้านเลยนะคะ เป็นกับแกล้มหรือเป็นกับข้าวนะคะก็อร่อยค่ะทุกคนนะคะ พอก่อนนะคะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็อาจจะหั่นประมาณนี้ก่อนค่ะทุกคน ค่ะนะคะเดี๋ยวหั่นเสร็จนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ กระทะรวนนะคะทุกคนนะคะนี่ค่ะนะคะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้หั่นเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็จะมาใส่ในกระทะรวนนะคะ ค่ะเดี๋ยวตามเหินฟ้าอินดี้มาดูพร้อมกันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวใส่ในกระทะเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเหินฟ้าอินดี้ก็ขออนุญาตเปิดแก๊สก่อน ค่ะทุกคน รวนให้สุกประมาณ80 70 80% นะคะทุกคนนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ปรุงนะคะแซ่บๆเลยค่ะนะคะ พริกหรือว่าข้าวคั่วอย่างเงี้ยเราคั่วเองนะคะจะได้หอมอร่อย อย่างนี้กินกับข้าวสวยก็อร่อยนะคะทุกคนนะคะ ข้าวสวยข้าวเหนียวได้หมดเลยค่ะหรือว่าจะเป็นเมนูกับแกล้มนะคะถ้าคอกับแกล้มก็ได้ค่ะนะคะ อร่อย เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ขออนุญาตใส่น้ำนิดนึง ตับสดมากๆเลยค่ะทุกคนเด้งดึงเด้งดึงเลยนะคะ ตับหวานนี่ต้องใช้เป็นตับหมูอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าก้อยตับนี้ต้องเป็นเนื้อนะคะ เป็นตับเนื้อค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ ถ้าสุกมากเดี๋ยวตับมันจะแข็งค่ะทุกคนนี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะพอนะคะ สุกประมาณ 80-90% อย่าให้ถึง 100% นะคะ เดี๋ยวมันจะแข็งมันจะไม่อร่อย นี่นะคะ เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะขออนุญาตนะคะ ตักใส่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงนะคะ ใส่ หม้อนี้เลยค่ะ นะคะ เรียบร้อยค่ะนะคะนี่ค่ะ ทุกคนก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะนี่ น่ากินไหมคะทุกคนเดี๋ยวเรามาปรุงค่ะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันค่ะ วิธีการปรุง ค่ะ วิธีการปรุงก็ไม่มีอะไรเยอะค่ะทุกคนนะคะ ค่ะ น้ำมะนาวค่ะทุกคนนะคะ มะนาวนี่เหินฟ้าอินดี้ใช้ประมาณลูกหนึ่งค่ะทุกคน ลูกเดียวก็พอนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่เป็นพริกป่นนะคะพริกป่นคั่วเองค่ะทุกคน ถ้ากินเผ็ดเยอะเราก็ใส่เยอะนะคะ ถ้าเราไม่กินเผ็ดเยอะเราก็อย่าไปใส่เยอะนะคะประมาณ เหินฟ้าอินดี้กินจัดจ้านหน่อยก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งอะค่ะทุกคน ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วนี่คั่วเองนะคะ จะได้หอมๆค่ะทุกคนนี่นะคะ น้ำปลาค่ะ ตามด้วยหอมแขกนะคะ ทุกคนนี่หอมแขกก็ประมาณ1หัวนะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะทุกคนต้นหอมก็ประมาณ3ต้นนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็อร่อยมากมายแล้วค่ะทุกคน ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนค่ะทุกคน คนให้เข้ากันค่ะ นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เราก็จะได้ ตับหวานรสชาติจัดจ้านแล้วค่ะทุกคน ตับนี่เด้งดึงเด้งดึงเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะน่ากินไหมคะ เป็นเมนูกับแกล้มก็ได้เป็นเมนูกับข้าวก็ได้ได้หมดเลยค่ะทุกคนนี่ นะคะอร่อยอร่อยเลยค่ะยั่วๆเลยนี่ น่ากินไหมคะทุกคนหอมตลบอบอวนเลยค่ะเพราะว่าเขาคั่วเองพริกก็คั่วเองค่ะหอมมากๆเลยค่ะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตับหวานค่ะ เดี๋ยวตามเหินฟ้าอินดี้มาดูเลยค่ะเดี๋ยวเรามาตักใส่นี่เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาตักใส่จานค่ะทุกคนนะคะ ลองไปทำกินดูค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะตับหวานสูตรนี้ค่ะ วันนี้ผักเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน วันนี้ก็มีผักกาดนะคะแล้วก็มีผักกระฉูดนะคะอันนี้เขาเรียกผักกระฉูดค่ะนะคะเพราะว่าถ้าผักกระเฉดนะมันจะมีตรงท้องมันจะมีขาวๆนะคะอันนี้จะขึ้น มันจะไม่ได้ขึ้นในน้ำนะคะทุกคนก็คือมันจะขึ้น ข้างๆหนองน้ำนะคะก็เลยเรียกผักกระฉูดค่ะนะคะเนี่ยค่ะ นะคะมันจะกรอบอร่อยแต่ถ้าเราไปผัดผักบุ้งไฟแดงมันจะไม่ค่อยอร่อยนะคะนี่ค่ะแต่ว่าเรามากินแกล้ม กับพวกน้ำตกหรือว่าจะเป็นตับหวานนะคะหรือเป็นลาบอะไรเงี้ยมันจะเข้ากันอร่อยมากๆเลยค่ะมันจะกรอบหวานนะคะอร่อย แล้วก็มีแตงค่ะทุกคนมีแตงนะคะวันนี้ ผักเยอะแยะมากมายเลย อร่อยอร่อยเลยค่ะยั่วๆเลย ตับหวานนะคะนี่เรียบร้อยค่ะทุกคน เมนูตับหวานค่ะน่ากินไหมคะทุกคนนี่ อร่อยอร่อยเลยค่ะ นี่นะคะตามมาทานกับเหินฟ้าอินดี้เลยค่ะทุกคน ค่ะก็วันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็ได้พาทุกคนมาทำตับหวานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเหินฟ้าอินดี้ก็คงจะต้องขอตัวกล่าวลาทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนก่อนจะจากลานะคะเหินฟ้าอินดี้ก็ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้กับเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจที่จะได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะเหินฟ้าอินดี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคนขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ ส่งมาให้เหินฟ้าอินดี้นะคะขอบพระคุณทุกๆคนค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ลาเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ